สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐม เราจะเดินทางไปร่วมงาน เฉลิมฉลอง
งานมงคลสมรสของ
<laughs> ความรถ จูน
จุนเป็น
จูนเป็นสภัสสรเป็นเพื่อน สมัยมหาลัยครับกับคุณโบนะครับ
อ่า
ก็คุณจูนก็คือ คุณอาจจะรู้จักเขาในนามของพยาบาลสาวจากในหนังเรื่อง
เรื่องเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเรื่องอะไร
เออยังไม่รู้นะ
เออ
ฝนมากขึ้นคลื่นนะฮะ
เราอยู่ไหนนี่
อยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวาย ก็เมื่อกี้
จังหวัดจังหวัดอะไร
ระหว่าง นครปฐมก็คือตอนแรกเราจะ เดินทางไปงานแต่งจูนแต่ว่ามันมีเวลาว่างเหลือก่อนเยอะแยะ
ระวังรถ
เราก็เลย มาแวะหาอะไรกินที่ตลาดน้ำดอนหวาย
ใช่ไหมถ่ายถ่ายถ่ายป้าถ่าย
<laughs> มันมีตลกดีนะ มีน้ำตก ลากแขนไปทำไมล่ะ
ไป ไปเอาไปเอาใกล้ๆ
กินอะไรดีหิวข้าวแล้วปกติตอนเช้าต้องกินข้าวแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์กินเช้า
ต้องหาข้าวกิน
เดินดู นี่นี่เธอบอกท่าน้ำอยู่นี่
ใช่ จำได้แล้วเคยไปห้างปลาที่นี่
แต่ว่าเสียงคลื่นน้ำสูงมากเลยเธอ
ไม่ไปดูดิ
น้ำสูง เสียงฝนคลืนครานด้วยนะเนี่ย
คืนครางคืออะไร
ท่าน้ำ แพท่าจีนแม่น้ำท่าจีน จีนสเกรย์ แม่น้ำท่าจีน มันไม่มีเดินไปว้า กินอะไรดีอ่ะ
ออกจากนั้นกิน เนี่ยคนเทียบเลยเขาไปกินนี้ไหมล่ะ
อันนี้มันเป็นร้านอาหารไงจริงร้านอาหารเนี่ยเหรอ
เขากินข้าวไง
กินไหมหรือยังไง
ไปไปเขาไปกินข้าว
ข้าว นี่จ้ะ นี่จ้า หมูสะเต๊ะ
เห็นไหมต้องเยอะตอนนี้
เป็ดย่างนอนหวายมีแต่เราไม่เอาเป็ดย่างไอ้เป็ดพะโล้นะเป็นเป็ดย่างแทน ที่หมูกินวันนี้ เรากินข้าวกันก่อน
เมื่อกี้นั่งกินไอติมอยู่แล้วน้ำขึ้นมาในแพน่ากลัวมาก
เกิดอาการซึม
เกิดอาการแบบว่าซึมขึ้นมาแพนิคสุดๆไปเลย
อากาศเริ่มอ้าวขึ้น ใช่ไหม นี่ใบบัวบก เอาไหม
ใช่ไหม
เอาไหมล่ะแล้วแต่เธอ
มีบ้าจ่างมีใบบัวค่ะคุณเครื่องแน่นๆเลยค่ะไม่หลอกค่ะ
ว้า ว เอาอย่างเอาอย่างนั้นหนึ่ง
อะไรเราเหรอ
จากเค็มนิดเดียวเลือกได้จ้า สวัสดีครับ ร้านนี้พ่อค้าหน้ามืดเลยช่วยชื่อหน่อยครับ ตัวใหม่อีกจ้านะคะ
เพชรเบเกอรี่ นี่จ้าวันนี้นะจ้าออกจากมาดอนหวายแล้วก็เดี๋ยวจะมี ไปรีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างอันนี้คือคร่าวๆที่ได้มา
ไป
ไป เรามันเป็นคนโชคดี เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราจองธรรมดาแล้วเขาอัปเกรดให้เราเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
อุ้ยเห็นวิวปฐมด้วย
เราจะมาทำ room tour กันของโรงแรมเซนโฮเทลนครปฐมนะครับ หลังจากได้รับ special พิเศษอัปเกรดให้ ทางด้านขวามือจะมีโซฟาใหญ่มาก นอนได้อีกหลายคน ตรงนี้ก็จะมีเป็น ที่วางทีวี และมีเตียงนอนอยู่ด้านหลังนะคะ เชิญจ้ะ เชิญจ้ะ
เดี๋ยวเขาจะกลืน
ทำไมมันเป็นแบบนี้เพราะเราตั้งไว้ไม่ตรงๆหรอ
อะไรอ่ะ
อ๋อตรงแล้วไม่เป็นไรเชิญ ไปตรงก่อนนะ พี่หมีถ่ายรูปเสร็จแล้ว ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปไหนกลับไปโรงแรมปะ
จะไปไหนไหมอะ
ไม่ไปหรอกกี่โมงแล้ว
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
ไปไปนอนเล่น
แป๊บ นอนเล่นแล้วก็เตรียมตัว
จบ ใช่จ้า
ตัวเสร็จแล้วมางานเตรียมตัวไปงานซึ่ง
จ้า วันจะชำรุดมนุษย์ค้างคาว วันจะชำรุดมนุษย์ค้างคาว อืม อืม
อะไรอ่ะ
อืม มาเตอร์ตุรกี อียิปต์ เดิน ว้ายนี่ไง
นี่เขาน่ารัก
แวะดูก่อนกับจูนนะจ๊ะ สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดี <laughs> อะไร
เก๋
ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เอาแบบเป็นทางการเนาะงานฉลองมงคลสมรสของคู่สมรสของเรา
ค่ะคุณโบแล้วก็คุณจูนนะคะ
หน่อยอ่ะ
แล้วเราก็จะพบกับนางเอกของคลิปนี้ภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คุณเป็นเครื่องดูดฝุ่น จะมีสามีได้ยังไง ดิฉันเป็นคน ยังไม่มีสามีเลย
จงใจใช่ไหม
นี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งเนาะเรามาที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ
ใช่ไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดินไปดูกันก่อน
เรามาไหว้พระปฐมเจดีย์ เดี๋ยว
นี่ขึ้นบันได
Pack your bags, pack your bags, let's fly away. Ooh yeah, ooh yeah. New adventures start today. Ooh, ooh. Mountains high, oceans wide.
ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวหมูแดงใช่ไหมหมูกรอบ เจ้าดังของนครปฐมนะคะ
ไปทางนี้ครับ
มาแล้ว
เพิ่งเปิดตรงนี้
คนมหาศาลในชั่วชั่วชัวชัวชัว
ชัวร์ ชัวร์
ค่ะ มาแล้ว
อันนี้ครับ
น่ากินมาก
ใช่มาแล้ว ข้าวหมูแดงหมูกรอบของร้านนาย
ในชั่วนายอะไรนะ เราอยู่ที่ไหน
Niagara and Garden Overlap ไหนอะไม่มีเธอเสียใจด้วยเขาไม่เปิดน้ำตก
ใช่ไงเราเสียใจเขาไม่กว่านี้ต่อ
Pack your bags, let's fly away. Oh yeah, new adventures start today. Mountains high.
สุดท้ายแล้วเรื่องของความรักไม่ว่าคุณจะเป็นใครกับใครแค่คุณรักกันก็เพียงพอแล้วครับ ไปละครับ